ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้เพชรกล้ามีดหมอนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ มีดควานช้าง นะครับ ของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่ม แล้วก็ เป็นมีดทรงหันหมากของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสองเล่มนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามมานะครับ ชอบเล่มไหน แบบไหนนะครับ รูปแบบไหน ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ครับผม เรามาชมมีดนะครับ เป็นมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ เก่าๆนะครับ ยุคต้นๆนะครับ ครับดูแล้วสบายตาไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ ยังไงก็ถึงยังไงก็แท้นะครับ นะครับ ความยาวนะครับ ฝักรวมด้ามเล่มนี้อยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับ ทำจากไม้พยุงนะครับ ทั้งด้ามและฝักนะครับ ทำจากไม้พยุงนะครับ นะครับกันรัดด้ามเป็นเหล็กดำนะครับทำจากเหล็กดำ นะครับแหมรัดฝักนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ทองเหลือง นะครับ ดูความ แห้งของไม้นะครับ การยุบ นะครับ การลั่นของไม้นะครับ ดูสีไม้เก่านะครับนะครับ ดูทองเหลืองเก่านะครับ นะครับ นี่นะครับ ความยาวฝักลมด้ามอยู่ที่ สิบหก นิ้วเลยนะครับ ส่วนใบมีดก็อยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งนะครับผม นี่นะครับ การแห้งการแตกนะครับของไม้นะครับ แตกแบบธรรมชาติ แห้งแบบธรรมชาตินะครับ สีแบบธรรมชาติเดิมๆนะครับ ดูแล้วสบายตา สบายใจนะครับ คนใดได้เอาไปครอบครองนะครับ บูชาไปนะครับ ปักรักษานะครับ ก็ สบายใจไม่ต้องคิดอะไรนะครับยังไงก็ถึงนะครับผม แท้แน่นอนนะครับ ท่านหลวงพ่อแน่นอนนะครับ เป็นมีดขวานช้างนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับผม ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สวยงามนะครับ อายุการใช้งานก็อยู่ได้อีก เป็นร้อยปีเป็นสองร้อยปีเลยนะครับ ดูที่การดูแลเก็บรักษานะครับผม สวยงามนะครับผม ท่านผู้ชมใบมีดนะครับใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับความยาวของใบมีด นี่นะครับ ฉ่ำนะครับผมเพิ่งชโลมน้ำมันมานะครับผม ชโลมน้ำมันเอาไว้นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิม ท่านไม่ได้ ชักออกจากฝักเลยนะครับมีการแน่นกัน ฝืดหน่อยนึงนะครับนี่นะครับ หน่อยตอกด้วยมือนะครับ นะครับ เป็นลายนาคเกี้ยวนะครับพิเศษก็คือ นาคสามองค์สามหรือสามตนนะครับผม นี่นะครับ ไม่ค่อยพบเจอบ่อยนะครับลายแบบนี้นะครับผม ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่เก้านิ้วครึ่ง เอ้ยไม่ใช่นะครับ ความยาวของใบมีดขออภัยนะครับความยาวของใบมีดนะครับผม อยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับนี่นะครับ ดูนะครับดูศิลป์นะครับการตอกนะครับ ของนาคนะครับ นะครับ คราบไข่ธรรมชาติจับตามร่องตามหลืบนะครับ ตอกได้สวยงามนะครับ ลายนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ หายากมากนะครับ ที่เห็นเหลี่ยมไอ้นี่นะครับ แถวๆอย่างนี้นะครับคือผมชโลมน้ำมันไว้นะครับผม นะครับนี่นะครับดูข้างแห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ สันมีดหนานะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้นะครับ เป็นยันอักขระพระคาถานะครับ ตอกได้ลึกมากนะครับตอกได้สวยงาม นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับผม มาชมเล่มที่สองนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นมีดทรงหั่นหมากนะครับผม นานๆเจอทีนะครับ เจอในสภาพสวยๆงามๆนะครับ นะครับเกือบสิบนิ้วนะครับฝักรวมด้าม นี่ครับดู ดูไม้เก่านะครับ ดูการแห้งของไม้นะครับ รัดด้วยโลหะนะครับ นี่นะครับกันรัดด้ามเป็นเหล็กดำนะครับข้างล่างแล้วก็มาเสริมด้วยโลโลหะนะครับ นะครับเป็นโลหะนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเงินหรือเป็นสเตนเลสเป็นเงินเป็นเงินหรือสเตนเลสนะครับนี่นะครับ ดูดูไม้เก่านะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เราดูง่ายนะครับตรงที่ว่าสภาพของไม้นะครับ นะครับแล้วก็อยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับอาจจะเป็นมีดยุคเดียวกัน แต่การดูแลรักษาไม่เหมือนกันนะครับ ความแตกต่างก็เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ มาชมใบมีดนะครับเห็นไหมครับความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่ห้านิ้วนะครับ เป็นมีดทรงหั่นหมากนะครับลายน่องสิงนะครับผม เห็นไหมครับ ขออนุญาตซูมนะครับเห็นไหมครับ รอยการตอกด้วยมือนะครับจะมีการแฉลบนะครับ แล้วก็ร่องของเขาจะไม่เสมอนะครับเห็นไหมครับ แคบมั่งกว้างมั่งนะครับแฉลบออกข้างก็มีนะครับ นี่ครับนี่คือลาย ตอกด้วยมือนะครับด้วยใช้สิ่วนะครับ นะครับ ลายอย่างนี้ต้องเป็นลายของช่างฉิมนะครับ นะครับ ตอกได้ลึกสวยงามนะครับนี่นะครับลายน่องสิง สันมีดหนานะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับมีดทรงหั่นหมากนี่นะครับ นะครับ สังเกตดูครั้งนะครับแน่นนะครับแห้ง ไม่โยกไม่คลอนนะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับร่องเลือดลึกนะครับ นี่ครับ ลายกระดกดอกไม้นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ